ที่สองที่เราจะฆ่าต่อจากออกัส
คุณชูใจเราขอพูดอย่าง
ใช่ไหมคุณบอล
คุณน่าจะเข้าใจได้เลยว่าทำไม
ต้องเอา
ไม่โหวต
เฮ้ยทำไมไม่
ใช่ไหม
เสียงคนน้ำตาล
ที่ทำให้
ไก่ย่างก็อร่อยนะ
ไม่ทำไมเป็ดไม่ skip กันเมื่อกี้อะตอนที่มันเหลือกระทุงอะยังไงก็รอด
เป็นลำดับสองที่เราจะฆ่าต่อจากออกัส
เราจะบอกว่าเราไม่ได้ยินที่คุณออกัสพูดเราจะบอกว่าเราไม่ได้ยินที่คุณออกัสพูดว่าเป็ดเหลือสามตัว
ไม่จริงๆอะถ้าเป็ดเมื่อกี้ skip ก็ชนะ
ขนาดนั้นแล้วทำไมคุณไม่ไอ้นี่อ่ะ
มันไม่โป๊ะกดไม่หลุดอยู่แล้ว
ให้เราชนะแต่เรา
ไม่โป๊ะตอนที่พี่บอกว่าเป็ดเหลือสามอะ
ไม่คือตอนนั้นอะมันกด skip ไงอะเป็ดก็
พี่ไม่เคยปาดหนูเลยนะเว้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยพี่โยนระเบิดใส่หนู พี่ก็คิดดูว่าความเป็นพี่น้องของเราอ่ะพี่ทำแบบนี้กับหนูอ่ะหนูเสียใจปะ
คือไอ้ที่พี่บอกว่าเป็ดมันเหลือสามกระทุงเลยเพราะว่ายังไง skip มันก็ไม่หลุดอยู่แล้วเป็ด แต่เป็ดก็ไม่ยอม skip
ไงเพราะพี่เป็นเป็ดไง แต่พี่เป็นเป็ด
เอาวะ เรามีกระสุนหนึ่งนัดทุกคนแล้วเราจะยิงยิง ยิง
ถ้า skip มันไม่ตายหรอกเมื่อกี้อยู่กันหมดสามคน
ก็คุณเป็นเป็ดไง
เพราะยังไงกระทุงมันก็ skip
ไม่เป็นไรหนูเลี้ยงกระทุงไว้เองแหละเพราะกระทุงไม่ดื้อ
ครับ skip
คุณรู้ป่ะตอนแรกเราก็คิดเหมือนคุณออกัสนี่แหละว่าเราจะไปกด skip แล้วเราจะแปะนกพิราบไปหมด map
นักชันสูตรมันทำอะไรได้อะ
ไทย ทันแล้วสามารถดู
กระทุงไม่ดื้อเหมือนพี่กอฟไง พี่กอฟดื้อหนูเลยไม่
ติ้งก่อนนะแล้วค่อยกดโหวต
ชันสูตรศพนี่เหรอ
พอชันแล้วให้มันดังติ้ง
ฆ่าปลาทองก่อนฮะปลาทองไม่ยอมโหวตกระทุงฮะเมื่อกี้
ชันสูตรศพนี่เหรอ
ไม่ทำไม คุณปลาทองคุณฟังเรานะ คุณทำดีแล้วเว้ยที่คุณไม่โหวตอ่ะ
มา จะยิงยิงยิง เห็นใครหน้ามันไส้ยิงเลยเรา
เอาอีกแล้วเกิดกับคนนี้อีกแล้ว
ตามเมื่อกี้หลุด
ก็ไม่เข้าใจ
มีใครยิงสัญญาณเน็ตผม โอ้เมื่อกี้ว่าจะทำคอนเทนต์ทรงพลังอยู่เลยแม่งเน็ตดับโอ้ อดเลย
ทำไมเสียงมันเบาวะ
ไม่ชู
อย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามาครับเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ครับ
ชูวชีขอเฝ้าก่อน
อย่าเข้ามาครับ
เฝ้าชูหน่อยชูวชี
เนมเด้งเลยเด้งเลยเนม
ไม่ผมเป็นนายอำเภอ ชุดใจเป็นหรอ ไม่ผมเป็นนายอำเภอ
จะบอกนิดนึงครับผมเป็นนายอำเภอครับผม
อ๋อ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ลัก
ผมเป็นนายอำเภอสีฟ้าโลผม
ไม่ลักกี้สตาร์เป็นโดโด้ลักกี้สตาร์
ผมจะบอกว่าเมื่อกี้มีคนมา stalker กับผมอะใครก็ไม่รู้
ใครไม่รู้
แคนาเดียน
ที่เรารู้เป็นแย่งเราผม
ที่เรารู้คุณปลาทองเขาเป็น
ไม่ ไม่
คนที่
ไม่เนมพี่เป็นนายอำเภอพี่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
คุณสีขาวเป็นกระทุง
ไม่ใช่ละ
คุณสีขาวบอกสีขาวเป็นกระทุง
พี่พูดอยู่ว่าพี่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่าขัดขวางการจับกุมของเจ้าหน้าที่
ไม่
เป็นเจ้าหน้าที่ปลอมฟ้าเป็นเจ้าหน้าที่เลว
งั้นก็โหวตเลยแล้วกัน
อ๋อ ไม่
สีฟ้าปลอมโล
จริง
โหวตใครอ่ะ
สีฟ้าปลอมโลเราเป็นนายอำเภ
กดข้ามแล้วให้สีฟ้าไปเคลียร์เอง
นาย อำเภอจริงๆโอ้จบละ
สีฟ้าปลอมโลสีฟ้าปลอมโล
โอ้โห เรากูไม่น่าเชื่อขนาดนั้นเลย
ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นแหละ ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นแหละ
ก็บอกแล้วว่าพี่เป็นนายอำเภอ
ไอ้หมอเราแปลก
อะไรเราแค่บอกว่าเรากำจัดนายอำเภอได้เฉย
เออเป็นกระทุง ไม่ใช่
ๆ
คุณก็อย่าพูดมากสิเดี๋ยวเขาก็รู้กันหมดหรอก
เฮ้ยไก่ย่างเป็นกระทุงเหรอ
หน่อยคุณไก่ย่าง ใครอะ
ไปดีกว่า
เรียก คุณเหรอ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา หลอนหลอน อย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามาครับ เฮ้ยอย่า ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย คือ
แคนาเดียน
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 คือ
แคนาเดียน
ผมกลัวไก่ย่างมากเลยครับไก่ย่างเขาจะวิ่งมากินผม
อะไร
เอาคนไม่เอาโหวตคนฆ่าแคนก่อน
คือไก่ย่างแคนพี่ใช่ไหมที่ไก่ย่างบอกว่าชอบกินไก่ย่างพี่บอกไก่ย่างมันช้าไปพี่ชอบไก่แล่นนะ
อะไรเขาเนี่ย
โอ้มุกไก่แลนกลับมา
คุณเอาสีดำก่อนเถอะสีดำ
เอาสีดำก่อน
ชัวร์ไหมชัวร์ไหมชัวร์ไหม
สีดำปาดแทนไป
ชัวร์
สีดำปาดแทน ไป
ที่ผมกดผิดอะผมกดผิดผมเพิ่งกดสีดำ ผมกดข้ามไป
กดสีดำก็ถูกแล้วไงคุณ
ผมกดข้ามไป
ไปเองดิ
คุณอย่ามาแย่งโลเราดิเราไปกระทุงคุณอย่ามาแย่งโลเรา
ไม่ได้
คุณไม่ใช่กระทุงคุณเป็นโดโด้
เราเป็นกระทุง
โอ้คุณเป็นกระทุงคุณอม
กระทุงแน่ๆไก่ย่างจะมากินพี่พี่จะไม่กินไก่ย่างพี่จะกินแต่ไก่ทอด
ไม่
โอ้โห
มันก็จะเดินตาม
ชิบหายแล้ว กูไปเหลือกระสุนแล้วลุงงี้เก็บไว้ยิงไก่ย่างดีกว่า ลุงงี้เก็บไว้ยิงไก่ย่างดีกว่า เฮ้ยนายอำเภออยู่ไหนวะ อยู่ protect ผมเลยดิ ถ้าเป็นเป็ดเดี๋ยวผมเลี้ยงก็ได้ คุ้มกันผมจะไก่ย่างหน่อย
เฮ้ยลืมเปิดไมค์ งั้นก็เลี้ยงหน่อยดิ
ได้ เป็น
เหลือคนเดียวแล้วเนี่ยแม่ง
เป็น
คนอื่นรีบเกิน
เป็นเฮ้ย
สวัสดี
สวัสดี
ไม่ไก่ย่างอย่า
ไก่ย่างไม่
อย่าไก่ย่างอย่า
เราไม่ใช่
อย่า
ไม่เป็น
เอาเป็นเป็นโลอะไรเป็นโลอะไรว่ามา
ว้าวว่าอยู่ไปไหนกันหมด
เฮ้ยใช่โดโด้แน่หรอ
เนี่ย
เฮ้ยพี่ลาบชนะปะเนี่ยพี่ลาบชนะปะเนี่ย
เฮ้ยระเบิดเหรอได้ยินเสียงระเบิดปะ
มีระเบิดด้วยเหรอ
ไม่เสียงไฟฝีเท้าเฉยๆปะ
อ๋อ
เฮ้ยไก่ย่างยืนชิดไก่ย่างจะกินอีกแล้วอ่ะ
กินบ้า
ปะเราไปเดินตามหาศพกัน
กินใครได้ที่ไหน
มีพี่ลาบไหมเนี่ย
บอกอยู่ว่าข่าวเขาเป็นโดโด้
เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทำไม quest อันนี้มันไม่สำเร็จวะ
ไม่ได้เปิดแล้วเอาเข้าตะอ่อยเอาเข้าอันนั้นหรือเปล่า
โอเค
ไก่ย่าง
ตาม
สวัสดีวันยอง โอ้โหเยอะแยะโอ้โหพี่ลาบปะเนี่ย
ผมว่านะ
ทำ quest กัน
อ้าว
เดี๋ยวนะไอ้คนที่อ้างว่าเป็นนายอำเภอหายไปไหน
ผมเดินหาศพไม่เจออ่ะพี่
ไปหาคุณบีกันบ้าไปหาคุณบีกัน ตามผมมา
ผมหาศพไม่
โอ้โหคนอย่างเยอะ
เสียงใครวะ
พี่ลาบไม่กินหรอพี่ลาบไม่อันนี้หรอ
ไปเดินหาศพต่อเร็ว
เออ
โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้
เดี๋ยวสร้างโอกาสให้เดี๋ยวสร้างโอกาสให้แป๊บนึง
คนมันเยอะเกิน
มา
มันยอมมาจากไหน
แม่งมาสองคนแม่งมาสองคนนี่
นายอำเภอว่ะ
นายอำเภอหายไปไหนอ่ะ
What the fuck
ตายแล้ว
อ๋อมีคนตาย
เจอศพอยู่ไอ้ตรงขอบมุมไอ้ถัดจากที่มัน quest ตัดใบไม้อ่ะ ไอ้ตัดแต่ง
เดี๋ยวคุณเรามีอะไรจะบอก
ว่า
เมื่อกี้เสียงใครวะคือเราจะบอกว่าคุณมองยอนอ่ะโดนนักสวมรอย แล้วพอเขายังยืนถามว่าเฮ้ยนายอำเภอหายไปไหนแล้วจากนั้นอยู่ๆเขามันก็มีการ report ศพเขา เรารู้แค่ว่าเป็นเสียงผู้หญิงเรารู้แค่ว่าเป็นเสียงผู้หญิงเราบอกแบบนี้ดีกว่า
น่าจะไม่ใช่โลมานะพี่ เพราะว่าผมอยู่ห้องล่างสุดเลยอะทางเข้าอุโมงค์อะ
จุ๊บเหม่งป่ะ
ลอย
จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งพูดดิจุ๊บเหม่งเป็นผู้หญิงป่ะ
ผมเป็นผู้ชายครับ
อ๋อเดี๋ยวนะมัน
แล้วคุณบีพูดดิคุณบี
อ๋อเสียงผู้หญิงใช่ไหมตอนที่ผมตะโกนว่าไอ้นายอำเภออยู่ไหนอะใช่ปะ
คุณบี
ก็บอกแล้วผมก็บอกแล้วว่า
ค่ะว่า
นี่ชัดเลยนี่คุณบีเนี่ย
ไม่เมื่อกี้คุณจุ๊มเหม่งก็เห็นแล้วว่ายืนตีหนูอยู่
ใช่คุณบีตีหนูอยู่คุณบีตีหนูอยู่
ค่ะ
คุณบีตีหนูอยู่
หมดไปเลยเฮียยัง
ไม่ดัดเสียง
กูแปลงร่างตอนไหนเนี่ย
เอ้านี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย
แม่งโคตร
ไก่ย่างชัวร์ 100%
ค่าอีซี่เว้ยค่าอีซี่
โอ้อีกแล้ว
ค่าอีซี่เขาเป็นสวมรอยแล้วทีเนี้ยเขาไปตัดบอลยองแล้วเขาไม่รู้ตัวว่าเขาแปลงร่างเป็นบอลยอง
กูไม่รู้
มาเจอหนูห้องทดลอง
อีซี่ขอโทษ
ฆ่ากูวะ
เลย
แม่งและสีดำเก็บหวานมากเลยอ่ะ
พี่ฆ่าชู
มาหาหนูดา
อ้าว what the เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันไม่จบได้ไงเฮ้ยชิบหายแล้ว อย่า
เป็นคนดีอยู่ด้วยกันก่อน
อย่าขอร้องอย่ากิน
ไม่อยู่ตรงนี้ quest อยู่นี่
สาบานนะว่าไม่กินนะ
เอ้านี่ไงเสร็จแล้วเนี่ย
มาเช็ดหุ่นเช็ดหุ่น
ไปไหนแล้วเอ้าอยู่นี่เหรอ quest ตรงนี้ก็มี
เช็ดหุ่นเช็ดหุ่นจุดไฟก่อนจุดไฟจุดไฟจุดไฟอ๋อมันจุดยังไงวะอ๋อเดี๋ยว คือเขาโกหกเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยว แน่ใจนะว่านายอำเภอที่อ้างตัวว่านายอำเภอเป็นนายอำเภอจริง
ๆไม่น่าจะใช่ปะ
คือเมื่อกี้อ่ะผมเลี้ยงเป็ดอยู่เมื่อกี้ผมเลี้ยงเป็ดอยู่แต่ว่าเขาบอกว่าเป็ดเหลือตัวเดียวแล้วทำไมเกมมันไม่จบอ่ะ
ไปตามหาศพไป ไปเดินตาม
ไปหรือเปล่าไปกันหนูเปล่า
ไอ้แต่ผมรู้สึกเหมือนจะมีคนหาย
ไม่มีเคสตรงเดียวกันอีกแหละ
บีไอบีหายไปไหนไอบีอะไอบี
เดียวกันหนูอีกแล้วหรอ
ตามมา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 
ไอบีหายไปไหน
ปลาทองตายเหรอ ปลาทองตายนานแล้ววะ ไม่ได้ดูด้วยสิใครตายไปแล้วบ้าง
เอาแล้วตอนนี้มันจะเหลืออะไรอ่ะ
ตายหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้โหวตซาอีอยู่นะถ้าจำไม่ผิด ซาอีสี่อ่ะ
อีซี่อ่ะ
ที่ตอนนี้เป็ดตายหมดแล้ว
เป็ดตายหมดแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าผมเมื่อกี้ผมเลี้ยงเป็ด แล้วเขาบอกว่าเป็ดตายหมดแล้ว
เอาพี่เป็นกระทุงเหรอ
ไม่
เป็นโดโด้
ผมเล่นเป็นคนบ้าเฉยๆแต่ว่าผมแค่รับฝาก เลี้ยงโลเฉยๆแต่ เขาบอกว่าเป็ดตายหมดแล้วอ่ะ
คุณถ้างี้ก็เหลือแค่เราอะดิ อ้าว
แม่ใช่คุณแล้วแหละ
อ้าวมันก็เหลือกระทุงดิไก่ย่างแน่นอนไก่ย่างกระทุง
ไก่ย่างอีกแล้ว
เป็นโดโด้
บุญเยี่ยมกระทุงบุญเยี่ยมกระทุง
อันนี้ก็โบยมั่วเลยเฮ้ยอันนี้ก็โบยมั่วเลย
เฮ้ยผมเอง
โอ้ย
ใครบอกว่าผมเป็นกระทุงอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
คุณออกัส
ใช่ใช่
อ่ะผมถามซีเลฟคุณได้ปะล่ะ
เอาอีกแล้วตาลุง
ตายหมดแล้วจริงๆก็เหลือแค่เรา
เหลือแค่เรา3 คน 4 คน 5 คน 6 7 8 9 10
ใครโหวตเราอ่ะเรากด
ใครโหวตเรา
กดตัวเองไม่ต้องพูดสีขาว
งง
ไม่ได้โหวตตัวเอง
ใครโหวตเรางง
มันอะไรวะเนี่ยงงเว้ย
โลอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เป็นโลอะไรอ่ะ เป็นโลอะไร
เป็นเขาเรียกว่าเกี่ยวกับกฎหมายอ่ะ เกี่ยวกับกฎหมาย
ไม่ต้องเข้ามาใกล้ไม่ต้องเข้ามา
โอเคเกี่ยวโลเกี่ยวกับกฎหมายฮะเกี่ยวกับกฎหมาย วิ่งมาผิดเส้นอีกโอ้ อุ้ยชิบหายแล้ว ไม่นะ มีคนโดนปาดแน่ๆแล้วอาจจะเป็นผม ไม่นะไม่ เอาไม่เอา อย่านะอย่าคุณเล่นมั่วเลยเกมนี้ จริงๆกูโดนปาดก็ได้แหละเล่นมั่วมาก ปาดมั่วปาดซั่วหมดเลยทุกคนเลย quest ผมเหลืออะไรวะ quest ผมเหลืออีก4 จุดโอเค เฮ้ย ฝากโลผมได้นะ ฝากโลได้นะ นี่ ทำไมเหรียญมัน drop ยากจังวะ เฮ้ยทำไมวนมาเจอกันเร็วจังเลย
ไหนคะ
เฮ้ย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  ยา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 มันไปยังไงวะ อย่าทำอะไรพี่เลย
ไปด้วยให้อาหารด้วย
อ๋อมันต้องให้กี่ชิ้นเนี่ย
ไปแดก ต้องงี้ต้องอย่างนี้
ไม่น่าเสียกระสุนไปเลยไม่น่าเสียกระสุนหนึ่งนัดไปเลย
รีบกินรีบกินถ้างั้นแพ้นะไม่กินแพ้
คุณเราขอโทษที่เราโกหกนะคุณแต่เราเป็น
ไม่กินแพ้นะไม่กินแพ้นะไม่กินแพ้นะ
เฮ้ยคุณนะคุณไม่ให้อาหารคุณจะแพ้แล้วนะ
lucky ใช่ไหม
คุณยังไม่ให้อาหาร
lucky star ใช่ไหม esper
เอากินกินกิน
ใช่ lucky star เป็น esper
ว่าแล้ว
กินเร็ว
lucky star เป็น esper คุณเราขอโทษ
เอ้ยกินสุดท้าย
lucky star เป็น esper
โอ้แล้วอุตส่าห์แล้ว
กินคุณออกัสอยู่ในกล่องคุณออกัสอยู่ในกล่อง
กินดีก็กินดี
แล้วไหนเขาบอกว่าเป็ดตายหมดแล้วไงวะให้ผมเลี้ยงให้หน่อย
คุณจุ๊บเหม่งเป็น Canadian จุ๊บเหม่ง Canadian ส่วนคุณสีเขียวเป็น วิศวะอยู่ในกล่อง Canadian คุณ Canadian คุณใจเย็น Canadian คุณใจเย็น
ไม่อมแคนได้แล้วค่ะตอนนี้เพราะว่ามันไม่
อ๋อตอนนี้ทำตามเป้าหมายตอนนี้ทำตามเป้าหมายกินเลยตอนนี้กินได้ตอนนี้กินได้
มันไม่เหลือใครให้ฆ่าแล้ว
สีเขียวอยู่ในกล่องอ่ะสีเขียวเป็นวิศวะสีเขียวอยู่ในกล่อง
สวัสดีค่ะขออยู่ด้วยได้ไหมคะ ใครเป็นโดนใครเป็นกระทุงอ่ะ ใครเป็นกระทุงอ่ะ
แดก
จริงปะ
อันนี้ introvert เนี่ยไม่คุยด้วย
เขาไม่ได้ยินเราไม่ได้ยินเสียงข้างนอก
ยิงในศักดิ์ศรีคุณเขายิงในศักดิ์ศรีคุณต้องกินเขาแล้วเขายิงคุณก็ต้องกิน ต้องแดกคนยิง เป็นไรคนยิง
เหลือ
บอกออกมาบอกมาซับออก
เหลืออยู่ในหุ่น
เพราะสีเขียวเป็นวิศวะสีเขียวแอบอยู่คุณไปหาที่แอบเลยสีเขียวเป็นวิศวะ
ชนะแล้ว
มาแล้วเนี่ย ไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปจบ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 โอ้จบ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 
อุ้ยเก่งจังเลยอะ
easy ไหนบอกว่าเป็ดเหลือตัวเดียว
easy ดีใจอุ้ย
จิกอะ
เราเป็น Esper ตัวเดียวที่เหลืออยู่คุณเราทำไงดีนะ
อร่อยเลย
คุณ เราวีรกรรมแสบมากเลยนะคุณเราหลอกว่าเป็นนายอำเภอโหวตสีฟ้าออก เราหลอกทุกคนว่าเป็นนกกระทุงแล้วพอเราโดนอมปุ๊บเราก็ไปบอกคนในท้องว่าเราเป็น Esper
งงมาก
ไม่แล้วประเด็นคือผมไม่อยากเชื่อว่าผมอ้างว่าเป็นนายอำเภอและนายอำเภอแม่งตายจริง
ไก่ย่างไก่ย่างไม่ครับไม่ครับ
โอเคเราแป๊บนึง
อ้าวเนมหลุดเหรอ
คุณ วีรกรรมเราเยอะมากเลยนะ
น่าจะ
วีรกรรมเราเยอะมากแอบอ้างเป็นนายอำเภอและนายอำเภอโดนบทออกแอบอ้างเป็นนกกระทุงและโดนอมและหลังจากนั้นเพื่อนโดนอมปุ๊บแอบอ้างเป็น Esper ต่อ
ชูเขาออกแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เล่น
ออกตั้งแต่โดนสีฟ้าปาดแล้ว ออกตั้งแต่โดนสีฟ้าปาดแล้ว
แล้วสีฟ้าก็ออกเพราะว่าเขาง่วง
เพราะว่าเขาโดนโดโดโบด
พี่จะเล่นเปล่า
เขาโดนโดโดลุมโบด
ฮัลโหลพี่แป๊บนึงนะครับพี่
ไม่สีฟ้าไม่ได้
ชานิกา
สีฟ้าไม่ได้ออกเพราะว่าโดนลุม สีฟ้าไม่ได้ออกเพราะว่าโดนลุม
งั้นเอาหัวให้สีส้มไหมหัวสีส้มไหมสีดำ ให้หัวสีส้ม ยังไม่เอา ยังไง
โยนหัวเป็นไหมนั่น
ไม่เป็นไรให้เขากดเลยก็ได้
คนมันน้อยอะพี่
รอคนเพิ่มก่อนก็ได้
ไปขาย ขายห้องว่าห้องมันเป็น
โอ้ยยุง
โอ้โหชื่อ